ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการรมจุดนะครับรมจุดเพื่อแก้อาการ เมารถวิงเวียนหน้ามืดตาลายเมารถ โดยใช้ธูปหรือ บุหรี่อันนี้ผมจะใช้ธูปนะครับ รมจุดโดย จุดที่จะรมก็คือตรงนิ้วชี้ เท้านะครับ ระหว่าง เนื้อกับเล็บที่ต่อกัน โดยการรม โดยการอังนะครับอังใกล้ๆให้ไม่ให้ถูนะครับให้ใกล้ๆพอเริ่มรู้สึกร้อน ร้อนจนทนไม่ไหว นะครับ แล้วก็ย้ายมาอีกข้างนึง สลับกันไปนะครับ ข้างละ10 ครั้งนะครับ พอข้างนี้ร้อนแล้วก็ย้ายมา ข้างขวาร้อนก็ย้ายมาข้างซ้าย ข้างซ้ายร้อน แล้วก็ย้ายมาข้างขวา ทำสลับกันไปอย่างนี้ครับให้ได้ ข้างละ10 ครั้งนะครับ ทำ10 วันติดต่อกันนะครับ วันละครั้งนะครับ10 วันติดต่อกัน แล้วก็หยุดนะ จะเห็นผลยังไงถ้ายัง มีอาการอยู่ก็ให้มาทำอีกซ้ำอีกนะครับถ้าเราลอง ถ้าเรานั่งรถไปแล้วยังรู้สึกว่ามีการวิงเวียนอยู่แล้วก็มาทำซ้ำอีกนะครับ ทำ1เซตนี่10 วันนะครับ วันละ10 ครั้งต่อข้างนะครับพอร้อนข้างหนึ่งแล้วก็ย้ายมาข้างหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าระหว่างเล็บต่อเนื้อนะครับ เอาใกล้ๆให้รู้สึกว่าร้อน แล้วก็ย้ายนะครับ สลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับครับแค่นี้แหละครับ